มาแล้วหรอนั่นอะไรอ่ะ จะบ้าตาย แว่นเนี่ยนะทำบุญบ้างนะจ๊ะ ลุยเลยแล้วกัน ฮะอุ๊ยนี่มันเบอร์เกอร์ยั่วๆจ้ะฟินเวอร์แซ่บอีหลีเลย ของฉันก็เริ่มไม่แพ้กับเธอนะ งมงมงม เฟรนช์ฟราย ลองใส่ดูดีกว่า My gosh เส้นใหญ่จะเต็มถอดปุ๊บหายปั๊บ งั้นใส่ไว้ตลอดเลยดีกว่า ไม่อยากจะเชื่อ เริ่มจากเบอร์เกอร์ <laughs> ให้ตายสิ เอ่อนะ เบอร์เกอร์ล่องหนเหรอ นายนั่นเพี้ยนไปแล้วไม่มีใครรู้ว่าฉันได้หม่ำของอร่อยแค่ไหน <laughs> แซ่บ หนีมันไส้ เอามานี่เลย หยุดนะไม่ นะถ้ามองอะไรฉันก็อยากจะรู้อะ ไดโนเสาร์ เฮ้ยเพี้ยนไปอีกคน โอเค กินต่อก็แล้วกันนะ กดปุ่มได้ฉันเริ่มก่อนนะพิซซ่าหน้าแฮม Amazing อ่ะ ทีฉันละ พิซซ่ามาทางนี้เฮ้ยน้ำลายจะไหล เอามานี่เลย ของฉัน ฉันไม่ยอมต้องเป็นของฉันต่างหากพิซซ่าของฉันไม่ยอมใครก็พากเราจากกันไม่ได้ทางนู้นมาทางนี้แล้วอะจงมาทางนี้ จะกดอะไรกันนะกันหนาเนี่ย ใหญ่ป้าพิซซ่า น่ากลัวจะชะมัดเลย รอบนี้จะเป็นอะไรกันนะ ปุ่มต่อไป นั่นอะไรอ่ะ วงล้อหันสาพาเพลิน กดปุ่มได้เลย กัมมี่แบร์ เลิศจะฟาดได้เรียบเลย ยมยมยม เอาเลยนะฉันได้ น้ำอัดลมบิ๊กเบิ้มอะเจ๋ง รสส้มซะด้วยสิเปิดฝาได้ ไม่ยอมหรอก วาฟเฟิลแสนอร่อยพระเจ้าจอร์จ อืมจะดีกว่านี้ถ้าเราแบ่งกัน เลล่า ฝันไปเถอะอย่า เชอะ เริ่มได้เธอดูนั่น วงล้อสะกดจิตเหรอตาลายมึนไปหมดเลยถึงเวลาจัดการยายเข่งงกนี่ละ ผงวุ้นดึงดึง <laughs> สติกลับมาแล้วเกิดอะไรขึ้นอ่ะ ช่างเหอะทำไมกลายเป็นวุ้นไปได้อะ ประหลาดซะจริงๆเลย ลองบีบเข้ามาดูดีกว่า เยลลี่ดึงๆอร่อย ไม่อยากจะเชื่อ I love เยลลี่ <laughs> อร่อย โอ้เพียงแจ๋วปังปุริเย่แล้วของเธอละรีนะ โฉยโชคดีอีกแล้วเราดูของฉันนี่สิน่ารักตะมุตะมิมากอะ ตกแต่งละเลงตามใจชอบเลย อ๋อสวยน้ำลายไหลจริงๆอะ มัมละ อืมเอาไงดีอะ อ๋อใช่แล้ว ต้องได้ผลชัวร์นักมายากลมือหนึ่ง ทุกคนต้องอึ้งทึ่งอย่างแน่นอน ได้อะไรอะ กระต่ายงั้นเหรอปล่อยฉันไปนะอุ๊บเออเจ้าดี ลองอีกทีก็แล้วกันโอ้เพียงฉันน่ะมีพลังวิเศษอยากจะกินอะไรก็แค่ร่ายมนต์ สุดยอดนะอ๋อต้องอร่อยห่อแน่เลยอืมเจ๋งลองอีกที โอ้มาแล้วก็เกย เพียง <gasps> สุดยอดปังปุริเย่แค่นี้ชัยชนะก็ได้แบบชิวๆแล้วล่ะ <laughs> อะไรเนี่ยฉันไม่ยอมหรอก เน่ขอยืมหมวกมายากลหน่อยสิ นี่เลย ถึงจะร่ายเวทมนต์ไม่เป็นแต่แต่ทำแบบนี้ก็น่าจะได้ผลนะ คอยดูเลยเช็ค เพียง อุ๊ย ไงเป็นเงี้ย โอ้เป็นสองกล่องที่เมนูแตกต่างกันมากยินดีด้วยนะจ๊ะเทรซี่มื้อนี้เธอคงอร่อยอร่อยจริงๆอะว้าวเบอร์เกอร์ อืม อร่อยมากเลยอะ โอ้ สีเล็บเข้ากันเชียวนะเทรซี่ขอให้โชคดีกับมื้อนี้นะจ๊ะเพื่อนสาว ฉันได้บรอกโคลีหัวใหญ่เลย ทำไมฉันถึงไม่ได้เบอร์เกอร์เหมือนสเตซี่บ้างอะ รู้ละ อ้าวเทรทำไมเธอไปอยู่ตรงนั้นล่ะฮะเหรอนี่เธอฉันกินนี่อยู่ฮะใครกันน่ะเออฉันก็ตกใจเหมือนกันนะสเตซี่ เออแบบนี้ก็ได้เหรออยู่ดีต้องรับกลับมาจ้าหัวขโมยแซนด์วิชเมื่อกี้เธอหลอกเหรอเธอพูดเรื่องอะไรจ๊ะ ฉันไม่รู้เรื่องนะ โอ้เค้กป๊อปแล้วก็ candy เอ้ยหัวหอมของฉันเป็นไรกันนะ น่ากิน ว้าว rainbow candy มันคงจะหวานแง่ อืมมาจุ่มเค้กป๊อปกันหน่อยดีกว่าว้าวน่ากินกว่าเดิมอีกอะดูดีมากๆกินกันดีกว่าเนอะเป็นการ mix and match ที่ลงตัวน่ากินจริงๆอะ อร่อยมากเลยใช่ไหมสเตซี่ ทีนี้ก็มาถึงความสนุกจริงๆแล้ว <laughs> จะบอกให้ประชดนะเนี่ยฉันรู้แล้วนะ มาเริ่มกันเลยดีกว่า เทรซี่ทำเค้กป๊อปปลอม น่าสนใจ แล้วก็ใช้ไอซิ่งอ่าฉันคิดว่านี่น่าจะ อืม จะมีที เค้กป๊อปของเราก็พร้อมแล้ว <laughs> เป้าหมายกำลังอร่อยเลย นี่ขอแค่นิดหน่อยสิ เราก็ต้องตกแต่งเพื่อเพิ่มความสมจริงกันหน่อยว่ามะ ให้สเตซี่ฉันให้เธอ <gasps> อันใหญ่น่ากินจังเลย ขอบคุณนะเทรซี่ จะกินแล้วนะ อ๋อ อะไรเนี่ย <laughs> ทำได้เนียนมากเลยเทรซี่ <laughs> โถลองกัดอีกคำหนึ่งสิจ๊ะ มันอร่อยนะ <laughs> ไม่ต้องมาพูดเลยสมน้ำหน้าเนอะ <laughs> ไหนๆ มาเรียงกันนะ ลูกใหญ่ใช่เลย อะไรอยู่ข้างในกันนะ ต้องทำให้แตกถึงจะรู้อะ งม ว้าวแคนดี้มวยไทย รสชาติก็อร่อย เอาไว้ต่อยคนก็ได้อะ ถูกอกถูกใจนะคะนะ เมียว อุ๊ยคัฟฟี่เค้กเหรอ หน้าตา น่ารับประทานเกินห้ามใจ รสชาติเหมือนหน้าตาเปี๊ยบเลย หา หิวจังอ่ะ อ๋อ รู้ละ ถึงเวลาเริ่มปฏิบัติการแผนสุดเด็ดแล้ว เตรียมตัวเตรียมใจเซอร์ไพรส์ให้ดียายเบ็ตตี้ นี่ ลูกน้อยของฉันก็หิวอ่ะ แบ่งกันบ้างสิ เสร็จฉันล่ะอย่าเท่าเมย หม่ำแล้วนะ อร่อยเหรอ กินเยอะๆนะ ลูกจะได้โตไวๆ เย้ ไม่เด็กน้อยโอ้จะเป็นลม เงียบ เหรอ หวานจังเบย เริ่มเลย ลูกโป่งประหลาดเหรอเหรอหลอดเหรอ เออให้ตายสิ ดูพี่เลือกเกิดชอบก่อนน่ะ เริ่มเลยมะ หมุนเลย สีส้มหวานหวาน น้ำส้มชื่นใจอ่ะ เอาละตาฉันตาฉัน หมุนไปเลย เครื่องดื่มลึกลับเหรอ ห้องครัวไฮเทคต่างดาวเชิญชมส่วนผสมเครื่องดื่มลึกลับหาก มะนาว และเบบีเอเลี่ยนของดีจากดาวอังคาร ตามด้วยมะนาว เปรี้ <laughs> ยวซ่า เรียบร้อย หวังว่าผู้โชคดีคงจะชอบเครื่องดื่มสูตรพิเศษที่ฉันเตรียมให้นะ รับรองสู้ซ่าถึงอกถึงใจ นาซายังต้องขอขมา อือหือก็ไม่เลวนะ ซูซ่า โคล่าไม่มีวันซะหรอก ต้องนี้ถึงจะเหมาะกับเธอนะ จะรอดไหมล่ะเนี่ย เสร็จแล้ว หา ยายตัวแสบต้องเจอดี ลูกอมเย็นเจี๊ยบ ลุย ระเบิดอ้า <laughs> ขอบคุณที่รับชมกันนะจ๊ะทุกคน คลิปใหม่จะอัพเร็วๆนี้ อย่าลืมกดติดตามแล้วกดกระดิ่งอ๋อทิ้งคอมเมนต์ไว้ด้วยนะ เอาล่ะ ไว้เจอกันใหม่ บ๊ายบาย รักนะ